ช่วงนี้สามีเจ๊บ่นว่าอยากกินเมนูอาหารอีสานแซ่บๆมาหลายวันแล้วค่ะ วันนี้เจ๊เลยจัดเมนูลาบวุ้นเส้นหมูสับหมูยอ ให้สามีทานไปเลยนะ วุ้นเส้นเหนียวนุ่มรสชาติเผ็ดเปรี้ยวกำลังดี ใส่ข้าวคั่วหอมๆด้วยนะ อร่อยเข้ากันมาก จะกินเป็นกับแกล้มก็เลิศตามเจ๊มาจดสูตรเข้าครัวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำต้นหอมและผักชีฝรั่งที่ได้ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่น จากนั้นนำหอมแดงมาผ่าครึ่ง ตัดส่วนขั้วออก แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดกำลังดี หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน เอาใบสะระแหน่มาเด็ดออกจากก้าน คัดเอาแต่ใบเตรียมไว้เลยนะคะ นำมะนาวมาหั่นแบ่งเป็นซีกๆ เตรียมไว้สำหรับเพิ่มความเปรี้ยวแซ่บและก็ความหอม หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ นำหมูยอมาผ่าแบ่งครึ่ง แล้วหั่นสไลด์ให้ได้ชิ้นขนาดพอดีคำ หรือใครจะใช้ไก่ยอแทนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลย ทำกินเองก็ใส่เยอะๆได้เลย เอาให้จุก เอาให้อิ่ม ตั้งกระทะ เปิดเตาใช้ไฟกลาง เทน้ำเปล่าลงไป เมื่อน้ำเดือดแล้วก็เอาวุ้นเส้นที่เตรียมไว้ลงไปลวกให้สุก แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นตั้งกระทะ ต้มน้ำให้เดือดอีกรอบ จากนั้นนำหมูสับลงไปลวกให้สุกจนทั่ว เมื่อหมูสับเริ่มสุกแล้วก็เอาหมูยอลงไปลวกรวมกันได้เลยค่ะ ข้อดีของการทำกินเองก็คือใส่ได้เยอะตามใจชอบนี่แหละ สุกได้ที่แล้วก็ยกไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเรามาทำลาบกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยผงปรุงรส น้ำปลา บีบมะนาวลงไป ยิ่งบีบเยอะก็ยิ่งหอม จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่ว ตามด้วยพริกป่น คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่หมูสับและหมูยอที่ได้เตรียมไว้ลงไปในอ่างผสม คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยวุ้นเส้นลวกสุกที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ ตามด้วยพริกจินดาซอย ต้นหอมผักชีฝรั่ง และก็หอมแดงซอย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เท่านี้ก็ตักใส่จานเสิร์ฟคู่กับผักสดหรือว่าแตงกวากรอบๆก็อร่อยเข้ากันนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูลาบวุ้นเส้นหมูสับหมูยอ แซ่บๆถูกใจคนชอบอาหารอีสานแน่นอน ลองเอาเมนูนี้ไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ